ยืนขึ้นเร็วเอา ยืนขึ้นละยืนขึ้นยืน ยืน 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 ยืนยืน ยืนยืนเออยืนยืน อ่ะ หมุน
สายก้น
หมุนตัวหมุนตัวหมุนตัวหมุนหมุนหมุน หมุนตัวหมุนหมุนหมุน อ่ะทีนี้ ตามเร็วตามตามตามเออ หมุน เอา แล้วกล้ามไหนก่อนโอ้หมุนทุก มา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 อ่าเอา อ่ะ อันนี้มาหมุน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  หมุนอ่ะหมุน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 หมุน หมุนหมุนกันหมุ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 น หมุนหมุนหมุนอ่ะหมุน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 อ่ะหมุนหมุนอ่ะหมุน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  หมุนอ่ะหมุนหมุนหมุน หมุนอ่ะหมุนหมุนหมุน หมุนอ่ะหมุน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  หมุนอ่ะหมุนหมุนหมุน
ไปลานแสดงเฮ็ดบ่นี่
หมุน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 อ่ะหมุนหมุน หมุนหมุนอ่ะหมุนหมุน หมุนหมุนหมุนอ่ะยืนขึ้นหมุนหมุนยืน ยืน ยืนขึ้นเลยหมุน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 เลยหมุนเลยยืนเลยหมุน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  หมุนอ่ะหมุนหมุนหมุน หมุนอ่ะหมุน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 อ่ะหมุนหมุนอ่ะหมุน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  หมุนหมุนอ่ะหมุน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 
โอ้นาน
หมุนหมุนอ่ะหมุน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  หมุนอ่ะหมุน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 อ่ะหมุนหมุนหมุนเอ้ เอ้ เอาเวลาแสดง ปาเพลงกันสิจบ
แม่นบ่
อืมก็ต้อง เฮ็ดให้ได้คือเขา
ระหว่างลานแสดงกับอยู่เฮือนอันใดดี
เงื่อนแล้วเนาะเวลาแสดงไปเห็นอีกแบบเฮ็ดเลนไม่อีก
ลานแสดงอ่ะ คนหลายทำยังไงก็ได้ไม่มีใครว่า
อืม จ้ามจ้าม
อยู่บ้านเดี๋ยวโดนไม้เรียวอ่ะ
อ่ะอ่ะทีนี้เต้นแล้วเต้นเต้นเต้นเต้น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 เต้นเต้นแล้วเต้นเต้นแล้วเต้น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 หมุนงอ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 แล้วหมุนงอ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  เต้นละเต้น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 ละเต้นเต้น
เต้นแก้วเต้นเต้นแก้วเต้นกว่ากว่าแก้วจะพาพี่แม็กจะพาแก้วเต้นได้นี่ พี่แม็กต้องเต้นจนเข่า เมื่อยแข้งเหมือนกันนะ
เต้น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 ละเต้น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  เต้นละเต้นเต้นอีกเต้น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 ละเต้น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 
แค่สับสน
ตามเพลงที่จบมันก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ดู
โอ้ย ตามสิได้
นั่นว่า มึงพี่ๆเขาเก่งแล้วเต้นจบเพลงไหน
ตามสิได้กินกล้วย
มันก็ต้อง ดีไปหนาแล้วต้องพัฒนาไปหน้า
โอ้ยอันนี้ก็สี่ปีได้แค่นี้ก็เอา ห้าปีก็ไปอีกอย่าง
พี่ไงก็เขาไม่แน่เนาะอืมตาดู ตาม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  ตามมือตาม อ่ะเต้นนี่เต้นเต้นนั่นละเต้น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 ละเต้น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 ละเต้นเต้นเต้นละเต้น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 ละเต้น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 ละเต้นเต้นเต้นละเต้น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 เออ
เอาแบบประชดพี่แม็กน่ะลูก <laughs> ไปทั้งโตเลยเว้ย
ที่เป็นเครียดนี่แค่ประชดบ่ อืมอืมอืมอ่า
เครียดแห้ง พี่ๆอยากดูไปดูช่องไลมอนเด้อ
ตามตามตาม มาเอาบอลมาให้เขามากันสิลองหัดสูตรบัตร
บอลอยู่ไหน
พอบอลนั่นเลยว่ะ
บอลเฮ็ดหยัง
สิลองสูตรบาท
บ่มีห่วงนั่น
เร็วบอ บอลบอล
บ่มีห่วงเออมันสับสนลูกบอลลูกลูกบอลกับลูกบาสใด
มันบ่จับผลดอก
อ่ะเขาหันตูดให้นะ
ยังเฮ็ดบ่ได้บ่ทันพูด
เอาได้ว่าเตะบอลอัดฉีดพันหนึ่ง
จะเตะบ่เข้าอะเนาะมันไปสิไป
อืม สูนาโมก็บ่ได้
เอาแนวเอานี่มา เอาแก้มา
มันบ่มีแท่น
เออ เก็บเก็บเก็บละเก็บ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 มาเก็บ เก็บ เอาหนึ่งสองสามปะเออ
อืมเยอะ หนึ่งสองสามปะ
เอาชุดบาทเอากล้วยนะกล้วยนะ เอา
หนึ่งสองสามปะ
ชุดบาทก็มาสิปะกัน
โอ้แม่ฮู้แล้วแม่ฮู้แล้ว
เนี่ย
เอามาใส่อันนี้
ตะกานะ
เออคือแช่บอนอ่ะ ฮู้แล้วฮู้แล้วฮู้แล้ว แบบเขาเล่นแช่บอนสมัยแตะกี้อ่ะ
อืม เข้าให้บ่ล่ะแม่
เอาลองเบิงลองเบิง
มามามา เก็บ เอาเก็บสูงเอาบดเนี่ยไม่เอาไม่เอาเก็บเก็บไหม เก็บไหมมันบ่เห็นกันทีละเอาสูงสูงเอาเอาหนึ่งสองเนี่ยเดี๋ยว เพราะว่าอย่าพึ่งเอาแช่บอลลงก่อนแม่ เนี่ยมันหูเป็นโยนกันเก็บเลย เก็บเก็บ
ตามขั้นตอนอาจารย์โยนปะ
เก็บเก็บเก็บสูงสูงเก็บบอลแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย เอาแบบไหมไม่แบบเก่า เอาเอาสูงเอาหนึ่งสองสามปะเออ เอาบอกหัวเขาอยู่กับตัว
พี่แม็กบอกว่าพี่แม็กก็ไม่รู้ทำไปทั่ว
เอาเก็บ เก็บเอาเอาบนสูงบนสูงสูงสูงเอาหนึ่งสองสามปะ
ปะ
ทำไมเอา เอาเก็บบนสูง บนสูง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 เอาเอาหนึ่งสองเออ บ่ทันหูโยนนะเออ เดี๋ยวให้หูโยนก่อนใจเย็น นะ เอาเก็บไหมเก็บเก็บ อ่ะบนสูงสูงสูงเอาหนึ่งสองสามเออตามเออ ปะ เออ ฝนตกแหละ
อ้อนั่นว่ะ ฝึกสายตูดฝึกแบบใด
สายตูดมันยังเห็นบ่ทันเก่ง
หืม เดี๋ยวเดี๋ยว
สายตูดมันต้องขอสองอันเลย มันยังเห็นบ่เก่งเลย อ้าวต่อมา เดี๋ยวจะเอาสายตูดนั่นนะ
เอาก็อยากเบิ่งวิธีฝึกเนาะ
เอา แม่ขอแม่ขออันหนึ่ง อันดับแรกต้อง ล็อกคอไว้ก่อนมาเนี่ยเร็ว
<laughs>
ถอนมา
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ล็อกคอ
ถอนมานี่มานี่
เพื่อที่จะสายตูด อาจารย์นะคะ อาจารย์ฝึก
อาจารย์ไหนเขาเพิ่งฝึกเมื่อวาน บล็อกถ้าว่าบล็อกเขากันย่างเศร้ามันก็สิบอก บ่มีความสนใจ เอาเอาไหม
ถ้าบ่ล็อก กะสิย่างบ่มีความสนใจ
มึงนะ เอา เอาเอาเอา เอา สายตูดเลย
เวลาเขาเป็นแล้วเขาก็รู้จังหวะเองนะคะ
สายตูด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  สายตูดสายตูดสายตูด
เสียวยกขาหลัง
สายตูดสายตูดเอ้ย
อ่ะเก่ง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 กิน
เก่งเก่งตามตามตาม
เอาเอาแบบไหน
ถอยมากินเนาะ
อ๋อ
ตาม
นึกว่าสิยกขามาใส่แม่ อืม
ตามตาม
อาปากกินอย่างเดียว ทำงานยังไม่ได้เท่าไหร่เลย กินเยอะกว่าทำ
ไป เดินหน้าไป
เดินหน้า ไปตูด
เอา ไปตูดแล้วไปตูด
ไปตูดซ้าย
ไปตูด ไปตูด
ขวา
ไปตูด
ซ้ายขวา
ไปตูด ไปตูด
ซ้าย ขวา
ไปตูดไปตูด
ซ้ายขวา
ไปตูดไปตูด
ซ้ายขวา
ไปตูดไปตูดไปตูด ไปตูดไปตูดไปตูด
<laughs> ไอ้ขาหลังขาหลัง
ไปตูดเอ้
อ่ะเก่ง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 เอากิน
ย
<laughs> วันนี้แม่ต้อยขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ
เอ้ย เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ด้วยจ้า
ตาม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 เอ้ ยตาม
กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
นะ